ซึ่งการออกมาเตือนของเซเลนสกี้ก็เกิดขึ้นในวันที่มีรายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ตอบรับคำเชิญไปเยือนรัสเซียเพื่อร่วมวันเฉลิมฉลองเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะนะคะ นี่คือข่าว ที่มีการรายงานออกมานะคะเอามาจาก South China Morning Post ที่ระบุว่าประธานาธิบดีสีจะเดินทางไปที่มอสโก เพื่อร่วมฉลองวันแห่งชัยชนะครบรอบ 80 ปีนะคะ โดย มีรายงานว่าประธานาธิบดีสีตอบรับคำเชิญแล้ว ซึ่งเขาอ้างอิงนะ การให้สัมภาษณ์ของอีกอร์ มูกุลอฟนะซึ่งเป็นทูตของรัสเซียประจำเมืองจีนนะฮะ วันแห่งชัยชนะก็เป็นวันสำคัญมากๆของรัสเซียเป็นวันที่ คนรัสเซียภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากเป็นวันที่ กองทัพแดงของสหภาพโซเวียตนะมีชัยชนะเหนือกองทัพนาซีแล้วก็นี่เป็นจุดที่นำไปสู่การสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่2ปีนี้จะครบ 80 ปีนะคะ รัสเซียจะถือว่าวันแห่งชัยชนะคือ 9 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันที่ ทหารสหภาพโซเวียตเอาธงไปปักในเบอร์ลินของเยอรมนีได้นะคะก็ไปดูนิดหนึ่งว่าช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นสั้นๆนะคะก็คือสงครามโลกเนาะ ครั้งที่2นะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1939 กองทัพนาซีเยอรมนีก็รุกรานเพื่อนบ้านในยุโรปเริ่มตั้งแต่โปแลนด์แล้วก็เข้าไปถึงฝรั่งเศสนะคะปี 1941 เนี่ยฮิตเลอร์ก็สั่งกองทัพนาซีหลายล้านนายบุกสหภาพโซเวียตแบบสายฟ้าแลบนะคะเรียกยุทธการนั้นว่าบาบารอสซา เป้าหมายเพื่อขยายดินแดนแล้วก็กำจัดลัทธิคอมมิวนิสต์เพราะว่าฮิตเลอร์เกลียดคอมมิวนิสต์มากนะคะ ตอนนั้นเนี่ยสหภาพโซเวียตนำโดยโจเซฟสตาลินก็สั่งทหารนะ หลายแสนหลายล้านนายเลยตั้งรับการเข้ามาของกองทัพนาซีก็สู้รบกันหนักหลายสมรภูมิอย่างเช่นที่สตาลินกราดนะสมรภูมิราเชฟ แล้วกองทัพนาซีปรากฏ แข็งแกร่งมากแต่ว่า เจอกับอากาศที่หนาวจัดมากหนาวเหน็บมากนะคะ แล้วก็เดินทางผ่านที่ราบยุโรปซึ่งมันกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะอากาศเย็นจัดอุณหภูมิติดลบ20องศาเซลเซียสก็เลยเกิดปัญหาของการที่แนวหลังเนี่ยไม่สามารถส่ง กำลังพลมาสมทบไม่สามารถส่งเสบียง อาหารให้กับทหารในแนวหน้าได้นะเพราะว่า มันอากาศมันหนาวจัดจริงๆนะฮะ ทำให้ตอนนั้นทหารนาซีหลายแสนนายเนี่ยเสียชีวิตนะจากทั้งหนาวตายจากทั้งถูกทหารโซเวียตสังหารนะคะ ฝั่งโซเวียตก็เสียหายเยอะนะคะเสียชีวิตจำนวนมากประเมินกันว่าทั้งทหารและพลเรือนเสียชีวิตรวมกันกว่า27ล้านนาย แต่ยุทธการบาบารอสซา จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของกองทัพนาซีนะคะก็ทำกันอยู่10 เดือน แล้วหลังจากนั้นนะคะสหภาพโซเวียตก็เริ่มได้ มีเขาเรียก มีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าพอเอาชนะที่ยุทธการบาบารอสซาได้เนี่ยเมษายน 1945 นะคะตอนนั้นสหภาพโซเวียตเขาอยู่ข้างเดียวกับสหรัฐ สหราชอาณาจักรกับฝรั่งเศสนะคะก็ถือเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรนะก็เข้าไปล้อมเบอร์ลินนะซึ่งเป็นเมืองหลวงของเยอรมนีตอนนั้นฮิตเลอร์เนี่ยอยู่ข้างในนะ แล้วก็ถูกต้อนให้จนมุม คือตอนนั้นเนี่ยกองทัพสหรัฐฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรอยู่ด้านตะวันตกส่วนกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตล้อมเบอร์ลินทางตะวันออกไว้นะฮะ30 เมษายนอดอล์ฟฮิตเลอร์ฆ่าตัวตาย แล้วหลังจากนั้นกองทัพสหรัฐสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสก็บุกเข้าเบอร์ลินทางตะวันตก นะฮะตอนนั้นนาซียอมจำนน แต่ตะวันออกเนี่ยยังไม่ยอมนะฮะ8 พฤษภาคมนะกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตก็บุกปิดฉากนาซีจากฝั่งตะวันออกของเบอร์ลินนะฮะ แล้วก็เป็นสหภาพโซเวียตนะที่สามารถเข้าไปถึงใจกลางเมืองได้สำเร็จก่อนสหรัฐสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสเราก็จะเห็นภาพที่เป็นภาพจำก็คือภาพของธงค้อนเคียวนะฮะที่ไปปักเหนืออาคารรัฐสภาของเบอร์ลินนะฮะ แล้วเยอรมนีหลังจากนั้นก็ลงนามในข้อตกลงยอมแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไขนะฮะเพราะฉะนั้นชัยชนะของกองทัพแดงในปี 1945 คือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่มากๆนะสำหรับสหภาพโซเวียตแล้วก็ รัสเซียในปัจจุบันนะ เพราะฉะนั้นทุกๆปีนะของวันที่ 9 พฤษภาคม รัสเซียก็จะมีพิธีเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะก็จะมีพิธีสวนสนามที่ จัตุรัสแดงในกรุงมอสโกนะฮะแล้วก็ ปีนี้จะยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าเป็นปีที่ 80 ซึ่ง น่าจับตามองว่าผู้นำจีนสีจิ้นผิงจะไปเข้าร่วมพิธีด้วย นะฮะ อันนี้ ส่งสัญญาณทางการเมืองอะไรหรือเปล่านะฮะเพราะว่า เหมือนกับเอาเข้าจริงสหรัฐก็ยังสนับสนุนยูเครนก็ถือว่าเป็นศัตรูไกลๆกับรัสเซียอยู่เป็นศัตรูแหละนะแล้ว จีน ผู้นำจีนไปปรากฏตัว กับ กองทัพรัสเซียนะ มันจะแปลกๆหรือเปล่า เพราะว่าทรัมป์กับจีนนี่ก็ ยังจ้องตากันอยู่นะเอาจริงๆทรัมป์ยังไม่ค่อยกล้าทำอะไรจีนเพราะว่าตอนแรกประกาศบอกว่าจะขึ้นภาษี 60% ตอนนี้กล้าแค่ 10 นะ แล้วเมื่อคืนประกาศอีก 25 สำหรับอลูมิเนียมกับเหล็กกล้าซึ่งจีนก็จะโดนด้วยนะ อันนี้มันมีเรื่องทับซ้อนกันเยอะมากแล้วที่สำคัญเนี่ยมีรายงานจาก NHK นะคะบอกว่าในการเดินสวนสนามปีนี้ 80 ปีของวันแห่งชัยชนะของสหภาพโซเวียตเหนือกองทัพนาซี อาจจะมีทหารเกาหลีเหนือมาเดินขบวนด้วย แปลกปะ <laughs> ไม่เคย ซีนนี้แบบไม่เคยคิดว่าจะเห็นนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่ารายงานนี้ NHK เขารายงานยืนยันนะว่ามี การระบุถึงว่าจะมีทหารเกาหลีเหนือนะ เข้ามาร่วมการเดินขบวนซึ่งถ้ามีถามว่าแปลกไหม ก็ตอบได้ทั้งแปลกไม่แปลกนะ ไม่แปลกเพราะว่าตอนนี้ทหารเกาหลีเหนือเอาเข้าจริงก็ officially นะมาอยู่ในสงครามยูเครนแล้วหลังจากที่คิมจองอึนส่งทหารมือดีกว่า 11,000 12,000 นายเข้ามาช่วยรบนะ ในแคว้นเคิร์ส ก็ตอนนี้ก็ร่วมกับกองทัพรัสเซีย รบกับกองทัพยูเครนอยู่นะคะในแคว้นเคิร์สซึ่งถือว่าเป็นดินแดนของรัสเซียแต่ว่ายูเครนไปยึดไว้ ก็ต้องถือว่าถ้าเกิดทหารเกาหลีเหนือ มาเปิดตัวในพิธีสวนสนามในวันแห่งชัยชนะนี่จะบอกเลยได้เยอะมากนะเพราะเอาเข้าจริงๆถึงแม้คิมจองอึนจะส่งทหารเกาหลีเหนือมาช่วยรบแต่ก็ไม่เคยยอมรับตรงๆว่ามีทหารตัวเองนะแล้วแถมเวลาทหารเกาหลีเหนือเสียชีวิตเราก็มักจะได้ยินรายงานว่าทางกองทัพรัสเซียก็พยายามจะทำลายหลักฐานไม่ให้รู้ว่ามีทหารเกาหลีเหนือมานะทางฝั่งยูเครนเวลา รบกับทหารเกาหลีเหนือก็ถ้าเกิดเป็นฝ่ายได้เปรียบก็พยายามจะไม่สังหารจะแบบจับตัวมาแต่ทหารเกาหลีเหนือก็ระเบิดตัวตายเนี่ยเหล่านี้มันคือ สัญญาณว่า ยังไม่มีการอยากออกมายอมรับว่าทหารเกาหลีเหนืออยู่ในสมรภูมิสงครามยูเครนนะแต่ว่าถ้าปรากฏตัว ในพาเหรดวันแห่งชัยชนะเนี่ยมันจะคือการประกาศเปิดหน้าเลยนะฮะ อันนี้ก็คือ เรื่องของเกาหลีเหนือนะฮะ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเซเลนสกี้นะ อันนี้มีเสียงยืนยันด้วยนะเมื่อคืนเซเลนสกี้บอกอย่างนี้บอกว่า อันเนี้ยนะ โลกต้องระวัง ว่า ถ้าไม่หยุดสงครามยูเครนหรือถ้าหยุดสงครามยูเครนโดยที่ไม่มียูเครนเข้าไปเกี่ยวข้อง ในการ ตัดสินใจ ชี้ชะตาอนาคตของตัวเองเนี่ยมันจะอันตรายมากเพราะว่า เกาหลีเหนือ อิหร่านจีนจะเข้ามาได้นะฮะเซเลนสกี้บอกได้ว่าตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่า จะมีการแสดงท่าทีหรือการรายงานข่าวมาบอกว่าประธานาธิบดีปูติน จะเจรจานะแต่มีเงื่อนไขว่าจะไม่เจรจากับเซเลนสกี้แต่เซเลนสกี้บอกว่าจริงๆแล้วปูตินไม่ได้อยากเจรจา เพราะว่าตอนนี้สัญญาณก็คือว่า มันมี การออกมานะ ระบุว่ากองทัพรัสเซียกำลังพัฒนาโครงการใหม่ๆกับกองทัพเกาหลีเหนือนะ ซึ่ง หนึ่งในโครงการนั้นก็คือการพัฒนาอาวุธสมัยใหม่รวมถึงกองทัพโดรนด้วย เมื่อคืนเซเลนสกี้บอกว่านี่แปลได้หรือเปล่าว่าปูตินเนี่ยไม่ได้เตรียมหรือว่าอยากจะเจรจา ไม่ได้ต้องการสันติภาพแต่ต้องการเดินหน้าทำสงครามนะ เซเลนสกี้บอกอย่างนี้บอกว่าปูติน is preparing not for negotiations นะไม่ได้เตรียมการเพื่อที่จะเจรจา not for peace but for the continuation of the war นะฮะแล้วก็ ไม่ได้จะทำสงคราม against เฉพาะยูเครนเท่านั้น แต่อาจจะเป็นประเทศอื่นด้วย เดี๋ยวฟังเสียงเซเลนสกี้ดูค่ะ
Зараз ми знаємо, наша розвідка нам доповідає, що росіяни створюють нові дивізії, нові військові виробництва розвивають. Очевидно, буде і надалі розширюватись їхня співпраця з Північною Кореєю. На жаль, сучасні технології війни Москва розповсюджує ще у той регіон, зокрема дронові технології. І це означає просту річ. Путін готується зовсім не до перемовин, не до настання миру, а до продовження війни. І не тільки проти нас, проти України. Вони зараз збільшують свою армію ще на більш ніж 100 тисяч солдатів. Всі партнери повинні про це знати і повинні це бачити.